สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds ซึ่งผมจะพามาตีบวกอุปกรณ์ต้องคำสาปกันนะครับ แล้วก็บอกวิธีการหาของต่างๆที่ใช้ในการตีอุปกรณ์ต้องคำสาปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์ไรท์หินตีบวก หรือแม้แต่หินม่วงที่ใช้ในการตีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้านนี้เลย Easycard ครับ จำหน่ายบัตรเติมเกม ราคาถูกเครดิตแน่นปลอดภัย 100% นะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่เราจะตีบวกอุปกรณ์ต้องสาปได้เนี่ย อุปกรณ์ของเราจะต้องบวก 20 ก่อนนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะเนี่ยรัด9ของผมตัวนี้บวก 20 แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเพื่อนๆบวก 20 ปุ๊บเนี่ยมันจะมี quest ด้านซ้ายโผล่มาให้เราทำเลยนะครับ เนื้อหาหลักๆของ quest เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพี่น้องจาวีนะครับ เป็น NPC ในการเสริมพลังเวทมนต์ดำให้แก่เรานั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ที่ map ทะเลทรายลุกไหม้นะเดี๋ยวผมก็พาไปดูครับ นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เสริมพลังเวทมนต์ดำนะ ตัวนี้เลยครับผม พอเรากดไปเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะเสริมเวทมนต์ดำหรือว่าต้องคำสาปได้เนี่ย มันจะต้องบวก 20 ก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ พอเรากดไปปุ๊บ ของที่ต้องใช้ในการตีบวกนะครับ แน่นอนเลยเทอร์ไลท์ 2 ก็คือหินดำนะครับ 3 ก็คือไอหินสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ เป็นแบบเฉพาะ 21 ขึ้นไปเลย โอกาสที่จะตีติดเนี่ย 50% นะครับ ถ้าติดก็ดีไป แต่ถ้าไม่ติดเนี่ย มันมีโอกาสที่ระดับบวกของเราจะลดมันเหลือ 20 ด้วยนะครับผมตั้งแต่ 21 เนี่ยมันมีโอกาสลดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่งบน้อยทำแค่บวก 21 พอนะครับ แล้วก็ 22 23 24 ไว้ก่อน เราไปทำอุปกรณ์อื่นก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองตีให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าเราตีแตกเนี่ย เห็นไหมครับว่าระดับเสริมพลัง -1 ได้นะครับ แล้วก็ปลดพลังเวทมนต์ดำด้วย ก็คือมันไม่บวก 21 นั่นเองนะอ่ะดำเนินการไปเลย ลุย การติด 50% ไป เรียบร้อย ติดแล้วครับผม เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ จาก 20 ไป 21 เนี่ย status เป็นไงครับ ดูแค่พลังต่อสู้ก็ได้นะ ขึ้นมา โอ้โห เกือบ7เกือบ 6,000 น่ะ ขึ้นมาเยอะนะครับที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยก็เพราะว่านี่เลยครับพอเราบวก21แล้วเนี่ยมันจะได้ stat อุปกรณ์ต้องสาปเราเห็นไหมเนี่ยมันเขียนเลยบวก 20% ด้วยพลังของเวทมนต์ดำ เพราะฉะนั้นเราตีบวก21ก็พอนะครับใครที่ยังงบน้อยอยู่นะเอา21ก่อนเพราะว่า22 23 24เนี่ยถ้าเรางบไม่ถึงจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะลดมาเหลือ20ได้นะครับผมเนี่ยจากตอนแรกผม 650,000 เป๊ะๆเลยนะตีบวกเสร็จขึ้นมา 7,000 เลยครับถือว่าเยอะมากนะครับบวกเดียวมา 7,000 เนี่ย ทีนี้ครับของ3สิ่งที่เราจะต้องหามาเนี่ย เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วเธอไลท์หาจากไหนนะครับก็เป็นพวก Chaos Field นะ ก็ไปหากันเอาในนั้นนะครับ ที่ผมจะมาเน้นก็คือ2อันนี้ครับผลึกเวทมนต์ดำแล้วก็หินเสริมพลังขั้นสูงนะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับผม เริ่มแรกเรามาดูผลึกเวทมนต์ดำกันก่อน ไอหินดำเนี่ยหาได้จากที่ไหนนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดแหล่งที่มาเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะครับแต่บอกเลยอันไหนง่ายสุดรู้ไหมครับนี่เลยครับนายพลโคเฟมมันจะเป็นบอส Chaos Field ชั้นที่4นะครับซึ่งชั้นเนี่ยเราจะสามารถ PK ได้อิสระแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เขามาตีบอสกันน่ะเขาก็ไม่ได้เปิด PK กันอยู่แล้วครับเขาจะรอตีบอสเสร็จแล้วเขาค่อยเปิด PK กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาตีบอสกันด้วยนะครับซึ่งเวลาเกิดของเจ้าตัวบอส Chaos Field เนี่ยจะเกิดหลังจากบอส Field ครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คือจากเท่าที่สังเกตเลยหลายๆรอบนะครับก็มาได้นะ แล้วก็ควรมาด้วยเพราะว่ามันจะได้ผลึกเวทมนต์ดำตลอดนะครับพยายามมาตีเรื่อยๆเพื่อสะสมผลึกเวทมนต์ดำอันนี้นะครับก็คือขาดไม่ได้เลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือการฟาร์ม monster ใน map นี้นะครับ ใน map Chaos Field ชั้นที่4นะก็มีโอกาส drop ผลึกเวทมนต์ดำอันนี้ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าใครไม่แน่จริง bot ใน map นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า PK อิสระ แล้วก็โอกาสตกค่อนข้างยากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นบอสดีกว่าครับบอสนี่ให้เยอะด้วยแล้วก็มีหลายรอบนะครับวิธีการมาก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรา warp มาที่ชั้น3ก่อนแล้วเราก็ค่อยเดินไปที่ชั้น4นะครับเราจะได้ไม่เสียเพชรนะเพราะว่าชั้น4ถ้าเรา teleport เลยมันจะต้องใช้20เพชรนะครับส่วนในตัวหินเสริมพลังสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับหาจากไหนบ้างเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่มันหาค่อนข้างง่ายแล้วกันนะครับผมอันแรกเลยก็คือการซื้อในร้านค้านะครับ อันเนี้ยสายฟรีก็สามารถทำได้แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่า เห็นไหมครับว่าไอหินสี่เหลี่ยมเนี่ย หินตีบวกสี่เหลี่ยมต่างๆเนี่ย มันจะใช้ หินสามเหลี่ยม10ก้อนก่อนนะครับ รวมกับแต้มฟ้าหรืออาจจะเป็นแต้มเขียวก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแต้มไหนในการแลก ก็สามารถมาหาตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกล่องบอส Chaos Field นะครับ ไอ้นายพลโคเฟมนี่แหละ เวลาเราตีบอสเนี่ยเราจะได้กล่องบรรณาการพวกนี้มาด้วยนะ ได้แน่ๆเลยคือหินเวทมนต์ดำ อันต่อมาที่เรามีโอกาสได้อีกเนี่ยพวก skill ก็ดีนะ โอ้วันนี้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยที่ผมบอกเนี่ย พวก หินสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ มีโอกาสได้นะ แต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะต่ำมาก ต่ำมากเลยโอกาสได้ยากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส ต่อมาก็จะเป็นพวก field บอสต่างๆนะครับ มันจะมีหินสี่เหลี่ยมให้เราด้วยนะ ก็ได้จากเปิดกล่องนี่แหละ แต่ว่า rate เนี่ยก็ค่อนข้างยากเลยไม่ถึง 1% ครับ 0. กว่าๆเหมือนกันนะ ต่อมานะครับก็อันนี้เลย Kingdom Defense ครับผม ใครที่ผ่าน Kingdom Defense เนี่ยก็จะได้กล่องพวกนี้มานะครับ ซึ่งกล่องพวกเนี้ยมันจะมีโอกาสได้หินตีบวกสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ rate อยู่ที่ 0.5% ต่อไปก็จะเป็นดันกิลนะครับ แต่ว่าแนะนำที่เลเวล 5 นะ เพราะว่าโอกาสได้เยอะมากๆครับ 17% เลยทีเดียวนะ อันเนี้ยผมว่าหาค่อนข้างง่ายเลยใครที่สามารถลงดันกิลเวล 5 ได้นะครับ ต่อมาครับก็คือการแยกส่วนอุปกรณ์ระดับ 4 ดาวนะครับ เราจะได้อันเนี้ยแน่ๆเลย แต่ผมว่าอันเนี้ย ก็คืออุปกรณ์เราจะต้องแบบปลุกพลัง10ก่อน หรือว่าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะถึงจะได้เอามาย่อยนะครับ วิธีนี้อาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าแค่หาของ4ดาวได้ก็ยากแล้วนะครับผม อันนี้อาจจะต้องแบบสำหรับคนที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจริงๆนะไอของ4ดาวก็มาย่อย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือหาได้จากหม้อมาจิวนั่นเอง ซึ่ง rate ในการออกอาจจะยากหน่อย เราจำเป็นจะต้องใส่ของดีๆเลยนะ ถึงจะมีโอกาสออกนะครับ นี่อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ มันมีโอกาสออก 0.039 ก็คือโอ้โหน้อยมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่าง ที่สุ่มออกมาครับผม คือแบบโอ้โหทุกอย่างที่มีอยู่ในนี้หมดครับ ก็ถ้าเกิดจะมาหาในเนี้ยก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ ผมแนะนำว่าหาง่ายสุดก็คือจะเป็นพวกกล่องบอสต่างๆ นี่แหละ กล่องดันกิลต่างๆ อันเนี้ย โอกาสออกจะเยอะสุดแล้ว แล้วก็จริงๆมันก็ยังมีอีกนะพวก quest หลักนะครับ บาง quest มันก็จะให้พวกหินตีบวกสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ให้ยากอยู่นะ ไม่ได้ให้ตลอด ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการตีบวกอุปกรณ์เวทมนต์ดำนะครับ ก็หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ